บัญชีออมทรัพย์ B-You Max นะครับจากธนาคาร Land and House นะครับเปิดบัญชีผ่านแอปดอกเบี้ยสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับฟรีบัตรเดบิต LH Bank ตลอดการใช้งานด้วยนะครับโดยเปิดแคมเปญนี้สำหรับลูกค้ารายใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นซึ่งมีระยะเวลาการเปิดรับนะครับเปิดบัญชีคือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก เท่านั้นนะครับไม่กี่เดือนเองนะเพราะนั้นใครสนใจก็ลองดูนะครับหรือจนกว่ายอดเงินฝากจะรวมทั้งแคมเปญคือ สองร้อย ล้านบาทนะครับยอดครบก็ปิดแคมเปญนี้ทันทีแคมเปญนี้เหมาะกับคนที่ออมเงินนะครับแต่ออมใน ระยะเวลา หนึ่งแล้วก็ด้วยยอดเงินที่ไม่มากนะครับเพราะเปิดให้รับฝากเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหลักการออมห้ามพลาดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงเต็มแม็กนะครับเปิดตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู นะครับ Mobile Banking ใหม่ล่าสุดจาก LH Bank และเปิดบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลนะครับ B-You Max รับดอกเบี้ยสูง หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดเงินฝากไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือ ฝากได้ หลายๆจำนวนนั่นแหละนะครับแต่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เฉพาะยอดแรกก็คือไม่เกิน หมื่นหนึ่ง เท่านั้นทำไมถึงต้องเปิดบัญชีกับเปิดบัญชี B-You Max จาก LH Bank หนึ่งเลยเปิดบัญชีที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะเป็นบัญชีออนไลน์ไม่ต้องไปที่สาขา สอง ไม่ต้องพกสมุดบัญชีคู่ฝากมันอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ สาม เปิดบัญชีที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู นั่นเองนะครับอัตราดอกเบี้ยเรามาดูกันนะครับเราจะฝากเท่าไหร่ก็ได้นะนะแต่รายละเอียดมันจะเป็นเรทอย่างนี้นะครับวงเงินฝากนะครับฝากไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกินนะครับส่วนที่เกินจาก หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะจ่ายดอกเบี้ย สอง ครั้งต่อปีจ่ายทุกสิ้นเดือนมิถุนายนและธันวาคม ไม่มีค่ารักษาบัญชีเหมาะกับการออมนะครับโดยเฉพาะคนที่เงินออมไม่มากนะครับแต่อยากได้ดอกเบี้ยสูงนะครับก็ลองมาเปิดดูนะเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขรายละเอียดกันว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับโดยละเอียด เงื่อนไขสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปที่ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆกับธนาคารมาก่อนเลยนะครับเป็นลูกค้าใหม่แกะกล่อง หรือ New ซี ไอ เอฟ นะครับสอง เปิดบัญชีในนามบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้นะครับสาม ลูกค้าหนึ่งรายสามารถเปิดบัญชีหนึ่งบัญชีและต้องสมัครผ่าน แอล เอช บี ยู นะครับ Mobile Banking Application เท่านั้น สี่ นะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับ สองพัน บาท และต้องนำฝากภายในระยะเวลา สอง วันนับตั้งแต่เปิดบัญชีนะครับออนไลน์ผ่านแอปนะ หากไม่มียอดเงินฝากตามธนาคารบัญชีนั้นจะไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได้นะครับกำหนดเงินคงเหลือในบัญชีขั้นต่ำคือ สองพัน บาทนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำรายการถอนโอนนะครับจนทำให้ยอดเงินคงเหลือในบัญชีต่ำกว่า สองพัน บาทได้ยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเงินเพื่อขอปิดบัญชีเท่านั้น หากยอดคงเหลือในบัญชีเป็นศูนย์บาทนับจากวันที่เปิดบัญชีเป็นระยะเวลา สามสิบ วันธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีอัตโนมัติ สามารถใช้ร่วมกับบัตรเดบิตทุกประเภทได้นะครับยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีและแลกเข้านะครับ แล้วก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์และอีเมล address ในการสมัครเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือนด้วยนะครับ สามารถย้อนดูนะ statement ผ่าน แอล เอช บี ยู Mobile Banking Application ได้นะครับ กรณีปิดบัญชีก่อนระยะเวลา หก เดือนธนาคารจะเก็บค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท เพราะนั้นระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ สามารถเปิดบัญชีเงินฝากผ่านช่องทางนะครับ M Choice นะครับหรือผ่านสาขาของธนาคารได้ กรณีปิดบัญชีนะครับต้องปิดที่สาขาของธนาคารต้องโอนเงินเข้าบัญชีชื่อเดียวกับบัญชีที่ปิดเท่านั้น ระยะเวลาการรับเปิดบัญชีตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก หรือจนกว่าจะเงินฝากจะรวมทั้งแคมเปญคือ สองร้อย ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญดีๆ อย่างนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูนะ ลองไปดูกันนะครับว่า แคมเปญแบบนี้นะครับ น่าสนใจไหมนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟรีบัตรเดบิต LH Bank ตลอดการใช้งานนะครับ บัตรเดบิต นะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้าฟรี ค่าธรรมเนียมรายปีฟรี กดเงินสดทุกตู้ทุกธนาคารทั่วไทย สิบ ครั้งต่อเดือนนะครับ ฟรี สิบ ครั้งต่อเดือน นะ ก็สามารถที่จะกดได้ดีนะ เดี๋ยวนี้บัตรใบหนึ่งถ้าเกิดทำเดบิตเนี่ยก็ใบละต่ำๆเนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบ โดยประมาณที่เห็นกันนะครับ เพราะนั้นอันนี้ให้ฟรีมาเลยนะ แต่ก็แน่นอน ถ้าเราวางแผนในด้านการออมอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปใช้บัตรมัน แต่ถ้าคุณวางแผนในการจับจ่ายใช้สอยเป็นหนึ่งในบัญชีออนไลน์ ที่ใช้โอนด้วยนะครับ ใช้เบิกเงินสดด้วยนะครับ ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ ก็ลองดูนะครับว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ ดาวน์โหลดแอป แอล เอช บี ยู นะครับ ผ่าน iOS และ Android นะครับ App Store Google Play และ App Store นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ เพื่อเข้าไปยัง Google Play และ App Store ของท่านนะครับ ก็ลองไปดูดูนะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะ เพราะว่าการออมเนี่ยไม่ว่าจะเปิดบัญชีนะครับธนาคารไหนนะครับ หลักใหญ่ใจความของเรานะครับ เหมือนกันเลยคือจุดหมายคือการออมเงินนะครับ การวางเงินไว้ในที่ที่หนึ่งที่ให้ผลตอบแทนนะครับ ที่ดีกับเราที่เหมาะสมกับเรา ดีกับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางครั้งบางครั้งเนี่ยบางคนชอบ วางในรูปแบบของหุ้นกู้นะครับ อะไรเงี้ยเพื่อเพราะอยากได้ผลตอบแทนสูง นะครับ มันก็เหมาะกับเขา แต่บางท่านเนี่ยไม่อยากจะไปเสี่ยง หรือยุ่งยากอะไรก็วางในรูปแบบของออมทรัพย์นะครับ แต่มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ดอกเบี้ยสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ หรืออาจจะมีเงื่อนไขยิบย่อยนิดหน่อย นะครับ แต่ยอมรับได้ก็เหมาะกับเขานะครับ บาง คนออมในรูปแบบของกองทุนรวม นะครับ ไม่ว่าจะกองทุนรวมตราสารหนี้กองทุนรวมนะครับตราสารทุนต่างๆนะครับ หรือบางคน ไฮเลยก็คือไป ลงทุนในหุ้นนะครับ อย่างเงี้ยไปเลือกหุ้นเองนะครับ ซึ่ง แต่ละอย่างของการลงทุนมันอาศัยทักษะนะครับที่แตกต่างกันนะทักษะที่ high risk high return หน่อยก็คือผลตอบแทน สูงนะครับ ความเสี่ยงสูงตามเนี่ย นะครับ มันก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เยอะหน่อย อย่างเช่นการไปเลือกหุ้นรายตัวเพื่อลงทุนอะไรเงี้ย ไปตามคนอื่นไม่ได้หรอก ตามคนอื่นแล้วขาดทุน แล้วคุณจะไปว่าใครนะ เพราะนั้นคุณก็ต้องดูเองนะ ศึกษาเองนะครับ LH Bank เอส เอ็ม เอส Alert แจ้งเตือนเพิ่มความอุ่นใจรู้ทุกความเคลื่อนไหวของบัญชีนะครับ เป็นบริการของ LH Bank เอส เอ็ม เอส Alert นะครับ เป็นบริการแจ้งเตือนนะ ทุกความเคลื่อนไหวเวลาเงินเข้าเงินออกนะครับ จากบัญชีจะได้รู้นะว่ามีบัญชีไหน ถูก โจรกรรมหรือเปล่า หรือไปแอปดาวน์โหลดอะไรมาแล้วมีการแจ้งเตือนนะครับ เพิ่มขึ้นไหมนะ สามารถที่จะ ไปลงทะเบียนแล้วก็ดูได้ดูรายละเอียดได้นะครับ รายการเคลื่อนไหวต่างๆ เลือกภาษาได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนมาณที่นี้ด้วยนะครับ